Holysai
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับ วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับชุดหูฟัง In-Ear Monitor พลังขับ 10 ไดรเวอร์กับ FiiO FA19 ที่ล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัล BGVP Award 2024 ไปหมาดๆแถมยังได้รับคำชมจากนักรีวิวต่างชาติว่าเป็น Perfect In-Ear Monitor รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ FiiO FA19 เป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor จากทาง FiiO ที่งานนี้ครับเขาได้เลือกใช้ไดรเวอร์ BA ถึง 10 ตัวด้วยกัน ซึ่งจะเป็นไดรเวอร์ BA คุณภาพจากทาง Knowles โดยไดรเวอร์แต่ละชุดครับเขาจะแบ่งหน้าที่ในการควบคุมเสียงในแต่ละย่าน โดยย่านเบสครับเขาจะใช้ไดรเวอร์ BA ถึง 4 ตัว ซึ่งเป็นไดรเวอร์เฉพาะที่ทาง FiiO ได้ทำการปรับจูนร่วมกับ Knowles และในส่วนในย่านกลางจะใช้ไดรเวอร์แบบ BAED จำนวน 2 ตัวในการควบคุม และในส่วนของย่านแหลมครับจะใช้ไดรเวอร์แบบ BASWFK จำนวน 4 ตัวในการควบคุมย่านเสียงแหลม บวกกับการทำงานของชุด Crossover Gate Audiophile Rubicon ที่จะทำให้เสียงในแต่ละย่านมีความเข้ากันได้อย่างลงตัว โดยจะประกอบด้วยตัวเก็บประจุแบบฟิล์ม ที่มีความแม่นยำสูง และไม่มีการปรุงแต่งทำให้ไม่สูญเสียรายละเอียดของโทนเสียงในแต่ละย่าน รวมไปถึงการออกแบบภายในที่ใช้ท่ออะคูสติก เทคโนโลยี S-Turbo ที่เป็นสิทธิบัตรของทาง FiiO โดยเฉพาะ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวขยายความถี่ต่ำและลดเสียงในย่านแหลมลงมาให้เกิดความสมดุล แถมยังแยกเบสและเสียงกลางออกมาได้อย่างชัดเจน และอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจของ FiiO FA19 นะครับ โดยตัวหูครับเขาจะมากับสวิตช์โหมดมอนิเตอร์และโหมดไฮไฟซึ่งจะมีแนวเสียงที่แตกต่างกัน ซึ่งเมื่อเราเลือกใช้โหมดมอนิเตอร์เนื้อเสียงที่ขับออกมาจะเน้นรายละเอียดของเสียงแหลม เหมาะสำหรับงานมอนิเตอร์หรือใช้งานในห้องอัด และเมื่อสลับมาโหมดไฮไฟเสียงที่ขับออกมาจะให้เนื้อเบสที่มีความกระชับ เสียงร้องมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้รู้สึกว่าฟังเพลงได้สนุก เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลายมากเลยทีเดียว และในส่วนของการออกแบบ FiiO FA19 นะครับผม ตัวหูฟังครับเขาจะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี 3 มิติ DLP ซึ่งเป็นวัสดุเรซินโดยด้านหน้าตัวหูฟังจะมีลวดลายสวยงาม ตัว body หูฟังมีความเรียบเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน โดยตัวหูฟังจะมาพร้อมขั้วสัญญาณแบบ MMCX แน่นอนครับว่าเป็นชุดหูฟังที่รองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ โดยในส่วนของท่อนำเสียงจะเป็นเนื้อเดียวกับตัวหูฟัง โดยในส่วนของสายสัญญาณที่ทาง FiiO ได้ให้มาครับ เป็นสายแบบถัก 8 เนื้อเงินบริสุทธิ์ หุ้มสายด้วยวัสดุ TPU เกรดคุณภาพทนทานต่อการใช้งาน ตัวสายมีความยืดหยุ่น เป็นสายลิสที่ป้องกันการเกิดคราบของตัวสายทำให้ใช้งานได้อย่างยาวนาน แถมตัวสายยังรองรับการเปลี่ยนหัวสัญญาณได้ โดยจะมีหัวสัญญาณ 3.5 มิลลิเมตรและแบบ balance 4.4 ให้เราได้เลือกใช้ โอเคครับเพื่อนๆ ได้เวลามาแกะกล่อง FiiO FA19 กันแล้ว มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง และเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานอยู่ด้านหน้ากล่อง และต่อมาเราก็จะพบกับตัวชุดหูฟัง และกล่องเก็บชุดหูฟัง เรามาดูที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ โดยตัวหูฟังครับเขาจะประกอบร่างมาให้เราพร้อมใช้งานได้ทันที และเมื่อได้ลองจับตัวหูฟังครับ ความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยคือ ตัวหูมีความพรีเมียมมากๆ ด้วยการขึ้นรูปของตัวหูที่เป็นเนื้อเดียวกันทั้ง body มีความเรียบเนียนไร้ตะเข็บ บวกกับสายสัญญาณคุณภาพที่ทาง FiiO ได้ให้มา เรียกได้ว่าลงตัวทั้งหูฟังและตัวสายสัญญาณ และในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ที่ทาง FiiO ได้ให้มาก็จะมีกล่องเก็บหูฟังแบบหนังที่ภายในครับเขาจะมาพร้อมกับจุกหูฟังแบบ SpinFit และชุดจุกหูฟังเนื้อซิลิโคน HS18 ของทาง FiiO หัวแปรงแบบ balance 4.4 แปรงทำความสะอาดหูฟัง คลิปหนีบตัวสายสัญญาณ และตัวช่วยปลดสายหูฟัง และสุดคุ้มกับชุดจุกหูฟังที่ให้กันมาแบบจุกๆ อย่างเต็มกล่อง และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ FiiO FA19 แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียงของ FiiO FA19 เราจะแบ่งเป็น 2 แนวเสียงนะครับผม โดยเรามาเริ่มต้นในส่วนของแนวเสียงแบบมอนิเตอร์ โดยในเสียงของย่านเบสจะมีความแน่นกระชับ มวลของเบสกำลังดีไม่หนาจนเกินไป เนื้อเบสลงได้ลึก speed เบสปานกลาง เสียงในย่านแหลมจะนำเด่นชัด ดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมลากไปได้ไกล มีความฟุ้งฟิ้งและเป็นประกายอย่างชัดเจน ด้านเสียงร้องจะมีความอุ่น ใส ชัดเจนเป็นธรรมชาติ ตำแหน่งนักร้องจะอยู่ตรงกลาง ในด้านเวทีเสียงครับเขาจะมีความกว้างและความลึกที่พอๆกัน การแยกมิติและระยะของชิ้นดนตรีทำออกมาได้อย่างชัดเจน โดยในส่วนของแนวเสียงของ FiiO FA19 ในโหมด Hi-Fi เนื้อเบสมีขนาดใหญ่ แน่นกระชับ ลงได้ลึก มวลเบสไม่หนาจนเกินไป speed เบสปานกลาง ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก เสียงในย่านแหลมแอบถอยเล็กน้อย แต่ยังดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมลากไปได้ไกล แอบมีความฟุ้งฟิ้งและมีประกายเล็กน้อย ด้านเสียงร้องเขาจะนำออกมาด้านหน้า เสียงร้องออกในโทนอุ่นใสเป็นธรรมชาติ ฟังสบาย และในส่วนของเวทีเสียงครับ จะให้ความกว้างและความลึกที่พอๆกัน การแยกมิติและระยะของชิ้นดนตรีทำออกมาได้อย่างชัดเจน โดยรวมนะครับเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่า FiiO FA19 เป็นสุดยอดชุดหูฟัง ไดรเวอร์ BA ที่ทาง FiiO ได้ทำการปรับจูน จนผมรู้สึกว่าเนื้อเบสที่ใช้ไดรเวอร์ BA ขับออกมาได้ดี มีความแน่นกระชับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับ เราจะคุ้นเคยกับการปรับจูนตัวไดรเวอร์ BA ให้เน้นในส่วนของเสียงแหลมและเสียงร้อง แถมยังรองรับการปรับโหมดมอนิเตอร์และโหมดไฮไฟซึ่งในโหมดมอนิเตอร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเสียงที่ขับออกมาให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากๆ สมกับเป็นตัวท็อปของทาง FiiO ซึ่งหากเพื่อนๆต้องการเพิ่มเนื้อเบสให้มีความกระชับมากขึ้น ก็สามารถปรับในโหมดของ Hi-Fi ให้มีแนวเสียงที่กระชับฟังสนุกมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังตัวจบของใครหลาย ๆ คนเลยก็ว่าได้ หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทางทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว FiiO FA19 ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปฟังแล้วรู้สึกกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ